One Fight Night พรุ่งนี้เช้านะครับ ฝากไว้เลือก ฝากไว้เชียร์สามตัวชอบ สาม ตัวเลือก สาม ตัวเชียร์นะครับไปดูที่ตัวแรกก่อนเลยแล้วกันนะครับ พระจันฉายนะครับ พบกับโจนาธานดีเบลล่า คู่นี้นะครับต้องบอกตรงๆว่าทางฝั่งของพระจันฉายเนี่ยดูดีเหลือเกินนะครับซ้อมมาดีมากๆนะครับ วันนี้เขาจะมาย้ำชัยทางฝั่งของโจนาธานดีเบลล่าได้อย่างแน่นอนนะครับไปดูที่ตัวที่สองครับเอ่อไฟต์นี้นะครับเป็นไฟต์อำลาของอองลานะครับพบกับเซบาสเตียน ต้องบอกว่าคู่นี้นะครับอยู่เซบาสเตียนไปงานสบายครับผมฝากไว้ด้วยฮะและก็ตัวที่สามนะครับพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงฮะก้องธรณีนะครับพบกับอัตลำจรนะฮะต้องบอกว่ามวยคู่นี้คู่ขี้สูสีดูดีกันเหลือเกินนะฮะถ้าจะเลือกนะครับบอกตรงๆว่าแหมถ้าจะเชียร์ก้องธรณีก็เอาใจคนไทยเกินไปนะครับแต่ผมมองว่าอัตลำจรดูดีกว่าเห็นเห็นถ้าก้องธรณีชนะได้นะครับผมบอกตรงว่าเซอร์ไพรส์มากๆนะฮะก็ดับซ่าทางฝั่งของอัตลำจรนะแล้วก็ตัวที่สี่เห็นแวบๆนะครับก็คือเจ้าเสือใหญ่พบกับอาคิฟนะฮะการที่เจ้าเสือใหญ่ได้มาโลดแล่นในวันใหญ่ได้เนี่ยนะครับก็ไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะครับวันนี้มาพบกับอาคีฟด้วยรูปร่างที่ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งรวดเร็วและก็ยาวนะฮะบอกตรงว่า อาคีฟดูดีกว่าเห็นเห็นนะฮะด้วยหมัดแยบแยบออกแยบออกนะฮะผมบอกตรงเจ้าเสือใหญ่เข้าถึงตัวยากอย่างแน่นอนถ้าจะเลือกเชียร์วันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับให้สี่ตัวเลยแล้วกันนะครับตอนแรกบอกสามแถมไปยาวไปสาดไปสมาชิก